หลังจากที่เราทำการ เพาะเมล็ดนะครับเสร็จแล้ว นะครับได้ 7 วันนะครับ ก็นำต้นกล้านะครับ มาปลูกในภาชนะนะครับ ภาชนะที่ใช้เป็นถาดนะครับ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับ เตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ วิธีการย้ายต้นกล้านะครับ เราใช้นะครับ ช้อนนะครับ เอาด้าน ท้ายนะครับ ด้านมือจับนะครับ จิ้มลงไปนะครับ แล้วก็เอามานะครับ ปลูกในถาดนะครับทำเป็นหลุมๆนะครับ แล้วก็ วางต้นกล้าลงไปนะครับ กลบดินนะครับ บริเวณโคลนมันนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ต้นที่2มาแล้วครับ ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบนะครับ จนเต็มถาดนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกไม่ยาก ตัวนี้ดูแลง่ายนะครับ แต่มันจะไม่ได้ปริมาณเยอะเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับเราเตรียมแปลงปลูก นะครับ อันนี้ปลูกไว้นะครับ ไว้กินเองในครอบครัวนะครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ในการผ่อนคลายรีแลกซ์ก็ได้นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากนะครับทำไม่ยากนะครับ แต่เราต้องเพาะต้นกล้าก่อนนะครับเพาะต้นกล้าก่อน ที่เห็นนี่ต้นกล้ามีอายุนะครับ7 วันนะครับนี่ การย้ายปลูกนะครับ แนะนำว่าให้ย้ายในช่วงเวลาเย็นนะครับ แดดร่มลมตกอากาศไม่ร้อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะได้ตั้งตัวได้ในช่วง ตอนกลางคืนก่อนจะ สว่างนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นไม่มีแดดนะครับ ระบบรากเขาก็จะสามารถที่จะเดินนะครับได้นะครับ อุณหภูมิก็ไม่ร้อนนะครับ ให้ใช้เป็น แยกหรือย้ายต้นกล้าในตอนเย็นๆนะครับ เวลาเย็นนะครับ จะเหมาะกว่านะครับ เพื่อจะตั้งตัวได้เร็วกว่านะครับ ทีนี้หลังจากเราปลูกแล้วที่เราจะมานับดูนะครับ ว่ามันใช้ระยะเวลาในการ ที่จะสามารถเก็บเกี่ยวได้เนี่ย จะใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนี่กี่วัน หลังจากย้ายต้นกล้าปลูกนะครับ นะครับ อันนี้ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เหลือต้นกล้าเยอะนะครับ เหลือเยอะอยู่ได้อยู่หลายถาดอยู่นะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะปลูกอีกนะครับ เหลือเยอะอยู่นะครับ เห็นไหมเหลือเยอะอยู่นะครับ ปลูกได้อีกหลายถาดอยู่นะครับ ทีนี้เราก็เอาไปไว้นะครับ ในที่ร่มก่อนนะครับ ในช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวฝนมากระทบนะครับ ต้นเขาจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดก่อนช่วงนี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับ เม็ดฝนตกกระทบต้นอาจจะหักนะครับ ได้ เพราะยังเล็กอยู่นะครับ ยังอ่อนแออยู่นะครับ จริงๆมันต้องมีพลาสติกใสนะครับ คลุมด้านบนนะครับ เหมือนกับโรงเรือนนะครับ รดน้ำที่นี่นะครับรดน้ำอีกครั้งนะครับ ให้ชุ่มนะครับ วัสดุปลูกนะครับที่ใช้ในการปลูกนะครับ ก็มีนะครับดินร่วนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกก็มูลวัวหรือขี้วัวนะครับนำมาผสมคลุกเคล้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ถาด นะครับ ทีนี้ ผมก็จะสังเกตการเจริญเติบโตของ เขาว่าเป็นยังไงนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ นักเรียนนะครับ ไปฝึกนะครับ ไปทำที่บ้านนะครับ ทำตามขั้นตอนที่ครูทำให้ดูนะครับ ให้เขาได้ ลงมือปฏิบัตินะครับ เพื่อให้เขาได้มีทักษะในการดำเนินชีวิตที่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ แถวอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้ วัดไว้นะครับ ก็เอาตามนี้แหละนะครับ ถ้าใครอยากให้มันสวยงามนะครับ ก็วัดระยะดีๆนะครับ